เนี่ย
นานซะด้วยไอ้เหี้ย
นี่ยัง cutscene อยู่ใช่ไหม
เออเอากด spacebar แม่งเลย
เฮ้ยอย่า skip ดิ
กูกดเล่นเฉยๆเนี่ยพวกเขาอาจจะกำลังดูฉากที่ตัดไปเหี้ย สุดท้ายก็ต้องรอพร้อมกันนะ
เดี๋ยวกู skip ด้วยอ่ะ
ก็ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรแม่งก็ตื้อตื้อตื้ออยู่นั่นแหละไอ้สัส กดตัวอะไรจับวะ
สอนแล้ว คืออะไรทำไมเก็บแต้มแยกกันวะ เก็บหมดละ แง่ตัวคิว
อ๋อ กด spacebar ค้างมันจะกระโดดไกลถ้ากด เอ้า อ๋อกูไปไม่ได้เอ้ยกูต้องตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ หัวมันเหนือน้ำไง
อ๋อ
มันจมน้ำตายอ่ะ
กูจะขึ้นไปข้างบนกดตัวอะไรดึงวะน่ะ ตัวจีอ่ะเอาตัวจีทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้ จีนเหรอวะ
ใช่เอ้ย เอ้ยตัว F ตัว F ไหนอะทำเหี้ยอะไรอะ
แล้วมันดูดไอ้เม็ดนั้นอะมันมาใกล้ๆเออไหนวะ
ใช่อะ เออวะ
ดูดเลย ไม่ได้ ได้แค่ให้ใกล้ มีด้านล่างด้านบนว่า
คืออะไรกูต้องแย่งกันเก็บเหรอ
นี่ไง รู้ทำไมมันแต้มแยกกัน ไม่รู้เหมือนกัน
กดตัว E อะ เฮ้ยโอ้โห อะไรอะดูด
ช่วยเอาไปใส่นู่นไหม
ใช่ไหนวะอ๋อข้างบนนะ
ใส่แน่
อ๋อต้อง
ต้องมาอยู่ตรงเนี้ย
อะไรนะ
ต้องตัวใหญ่ด้วยป่ะตามรูป
ไม่ต้องอะไรเหี้ย แล้วไงต่อวะ
เฮ้ย เก็บไหมอะ ใช่อันนี้ไปต่อ เอ้า
นี่ไง
จัดไป
ง่ายเกิน
Of course.
สองดาวเอง
ครับ
เลือกเลเวล เอ้ากดผิด
เอ้า
ได้ไหม เอ้าทำไมเวลต่อไปไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ย นี่มันเคยคลิปยัง
อ่ะ
เอ้ยทำไมมัน มีให้กูเล่นด่านเดียวอะ
หรือว่ามันต้อง3 ดาว 3 ดาวเพื่อปลดล็อก
ดูดิ
จำจอง ว่าง่ายปะเกมเนี่ย
ก็ได้อยู่หลังๆอาจจะยากก็ได้
ไม่มีอะไรยากหรอก เอ้า เมื่อกี้มันหมดเวลาวะ
หรือว่าต้องให้เหลือเปอร์เซ็นต์วะ
ไง
อ๋อ อ้าวเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะ
เมื่อกี้หมดเวลาปะ มีปะเวลาจับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
หมดพอดีเงี้ยนะ
เมื่อกี้ยังไม่ไปถึงตรงนู้นเลย
ต้องได้75ทำไงให้ได้75
เก็บหมดแล้วนะเว้ย ต้น
ปัญหาคูณสองคืออะไรปัญหาคูณสอง
ดูว่า ได้นะ กดให้
เอาข้าวกูมาละไวเกิน
แข่งขันกับเวลา
อะไรอีกด่านหนึ่งอะไร
อ่ะ นี่ไงตัวเล็กได้ เฮ้ยมีเอ็นหลุดด้วย
ไปเถอะ
อีเม็ดหลุด
<chuckles>
เฮ้ย ได้ปะ อุ้ยอุ้ย
เอ้ากูนึกว่าให้กูเก็บ ผิดอันนะเก็บผิดเม็ด
ผิดอันเออผิดอัน เอาไป เอาไปเอาไป เก็บอันนู้นกัน
มีอีกเหรอ
เออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอโควิด
โอ๊ย
โอ้
<chuckles>
เอามันดูดได้เลยเหรอ
เออ
เก็บยากจังวะ
ถ้าเป็นในคอมกูอะดูได้เลย
ได้ละ ไป ไป เอ้า อ๋อ อย่านะ
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ไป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 
ใช่เหรอ ผมเปิดได้ทีละอัน
ไปดิ เฮ้ยโอ้โหอ๋อขาดเหรียญหนึ่ง
ดูว่ามึงจะแกล้งกู เอ้ย
ไปดิ เดี๋ยวข้ามไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยว <chuckles> ลืมไม่ลืม ตัวกูมาเดินไม่ถึงอ่ะกูดูแต่ตัวมึงอ่ะ
กูก็ไง
ทำไมดิ
อันแรก
นั่นแน่
ทดสอบ
ใช้ตัวอ้วนดีกว่า ลงแมวข้าวกันได้ไหม
เออ ครับ
ทำไมไม่เคยได้ครบสามดาวเลยวะ
เห็นมันมี น่ะมันขึ้นว่า เหมือนเล่นแบบจับเวลาได้อะ น่าจะต้องเล่นซ้ำอีกรอบ
ไม่รู้อะ เออก็ต้องได้สองดาวไปเรื่อยๆเงี้ย
ข้าม เอ้า คลิปด้วยเลย ต้อง อ๋อ มันมีสลับกันแล้วเหรอ เฮ้ยตัวใหญ่
แบบ
ตัวใหญ่เราจับได้ เฮ้ยไม่ใช่จับดิ อุ้มเอา ตัวอี นี่ดิ ต้องทำอย่างนี้วะ มัน
เฮ้
ทำไมมันแหลกจังวะ มา เป็นตัวเล็กไว้ข้างล่าง สองปุ่ม
อ๋อ
ตาย
เอ้า
ต้องเดินทีละคนต้องเดินเดี๋ยว
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อ เอ้าทำไมมันย่อให้กูเองอะ
มันอันนี้มันแบบว่าย่อและใหญ่ทีละคน แปลกเลย
ปิงไง
โอ้ย
เออ
ยิงจัดเลยวะ <laughs> กูตายเลย
ไอ้กูปิงแล้วมึงปิงด้วยเหรอวะ
เออมันเหมือนมันดึงอ่ะ
กูโหลดแอลอยู่อะดิ อ่า
นี่ต้องสาม
มึงตัวใหญ่ อ๋อ ดูดิกดดูดิ <chuckles>
เวียดนาม โอเค เล่นเลยเล่นรอเอล
อืม
แย่งกันวะ
<chuckles>
แย่งกันใหญ่แย่งกันเลย
โอ๊ย
อ่ะ
กดหน่อยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
อ๋อนี่ข้างหลังข้างหลัง
กูต้องขึ้นเออมึงขึ้นมา
อ๋อ เอา
เฮ้ย
เฉยเลย
ไอ้เหี้ยโอ้ ชุบกูหน่อย หรือว่ามันต้องห้ามตายเลยวะมันถึงจะได้ต้องขึ้นไปข้างบนคนหนึ่ง
ใช่
เอ้ามึงจะตามกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ของดีวะ เงินดีวะ
อ้าวชิบหาย โอ้
โดดเก็บเลยปะ เออ
ไป
เออใช่ปะไอหัวใจเห็นปะหัวใจข้างล่างที่ตรงกลาง
เดี๋ยวถึงไหมเออมึงต้องลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปเอาไปสวิตช์นู้นดิอะไรอะ
โดดไปแล้วมันก็เลื่อน เลื่อนอ่ะ
ไม่มึงเห็นปุ่มด้านล่างไหมไอ้เหี้ย
เก็บของ
มึงลงไป
วะ ดับไฟเหรอ
มึงลงไปเหยียบมึงลงไปสับไฟให้มันมันน่าจะดับมั้ง
กูดิ
ไอ้เหี้ย สับดิ
ใช่อันเดียว ไปต่อไง
อ่า ไหนมึงลองสับดิ
เก็บของ
เก็บไงวะดูดเหรอ
กระโดดไปแล้วมันก็
เฮ้ยเหี้ย
ต้องไปโดดข้างบนเดี๋ยวโดดเลยเดี๋ยวสับจัดการให้เลย
ไป ชุบก่อน
ตื่น เฮ้ย
<laughs> ฆ่ากูเหรอ แม่งยึกยักยึกยักเลย
เอาร่างนี้ไปดิมันจะพอดีป่ะวะ
โอ้โห
ช้าไปป่ะวะ หรือพอดี
อ่ะหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสอง
เออ
เดี๋ยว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  อ๋อ
เออมึงกลับอะไรงั้นแหละ โดดเลย
ชุบกูดีเชี่ย
ลืม ลืม
เอออ๋อเหี้ย
เอาลืมลืมลืม
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยหมา
มือมันลื่น
ไอ้เหี้ยไป เอออ่าเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เหี้ย
ฉุกเฉินอะไรวะ เวลาเหรอ อะไรอะ
ระเบิด ระเบิดดิ ทำลายโรงงาน ไม่ทันเลยมันเก็บเหรียญ มาแล้ว
ได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย
แข่งแต้มอะ ไอ้ด่านหน้าแบบไม่ตายดิ กดปุ่มไง A E กับ D หักและ แค่เนี้ย ได้ นี่อะไรวะ เฮ้ย เรด ไป
ว่าด่านอื่นมันก็มีวะ
เฮ้ยหรือ เราเพิ่งรู้ อ้าว
ทำไมกดอ่ะ ข้างล่างวะ
ตัวเล็กมาดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยหัวแตกไอ้โง่ไอ้สัตว์
เละเลย นะต้องโดดขึ้นไปก่อนอ่ะ เอ้า กล่องไปไหนวะ
อ้าว เอ้า ฮะ
หมุนดิ เออ
ตัวใหญ่ดิ
ใหญ่แล้ววะไม่ต้อง ตัวใหญ่
โอ้เหี้ยเสียงหัวแตกไอ้เหี้ย
เอ้า อ๋อนึกว่ากูทำเครื่องพัง
มันบันได ช่วยกัน
โยนขึ้นไป
ช่วยกันมึงไอ้เหี้ยช่วยกันดิ
เก็บที่ โยนดูดิ
เดี๋ยวไปก่อนดันไปก่อนดันไปก่อนดันไปก่อน
โอ้
ไอ้เหี้ย
เล่นดิ อันเนี้ย อ๋อโยนไง ขึ้นอ่ะจะขึ้นอ่ะ ขึ้นไงวะ
กดดันขึ้น
หรือว่า
ให้โยนอะไรอ๋อให้กูโยนขึ้นไปนู่นเหรอ
เราพลาดแล้วอ่ะ
โอ้ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้นี่ได้ป่ะไอ้นี่เนี่ย ยืมใช้ก่อน ใช้ก่อน
แล้วมึงเข้าไปได้ไงอ่ะ
โอ้ ไม่ได้
เอาแล้วมึงเข้าไปได้ไงเมื่อกี้
มันเป็นกำแพงกั้นไอ้นี่เฉย
เอ้า อ๋อ ก็งั้นก็เอาดันเอามา
รอบนี้ต้องยอมว่ะยอมไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ดันเอา
แดงด้านบน เดี๋ยวด้านล่าง นะ
เออเห็นละ
จะ ตับมันเนี่ย
ดันลงมา
ไป ไม่ได้ดูเลยว่าไอ้หัวใจนี่มัน
เฮ้ยมึงมาเอานี้ก่อน
ไม่ได้แล้วพลาดแล้วไง ต้องโยนจากข้างบนนู่นน่ะ
อ๋อ
ดันนี้ได้ป่าวะอุ้ย ดันนี่ไปป่ะ
มานี่มานี่
<laughs>
เฮ้ย
นี่เนี่ยดันดิอันดิ
มันดันไม่ได้
ทำไมมันจะไม่ได้วะ
ดันไปไหนอะ
ดันให้มันเราไปได้อะ
แล้วขึ้นไปยังไงอะ
อ้าวนี่มันกั้นเลยดิวะ
นี่มานี่ มานี่ สัส
<laughs>
นี่ มึงมานี่ก่อน
มันไม่ได้ ไหนวะ
เฮ้ยไม่ใช่
กดที
เอา
ตกลงมันกดทีเดียวหรือกดค้างวะ
ดูแต่โปรเจกต์ไทยนะ
อ่านไหนดิ
V Y 45 องศาซ้าย45 องศา อุ๊ย
มันไปทางนั้นวะเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยปะ ไอ้เหี้ยดีขึ้น
เดี๋ยวเอากล่องนี้มาได้ป่าวะกล่องนี้มาดิ <laughs> ดึงดิ ดึงกล่องไว้ดึงกู
เดี๋ยว
เอา ขึ้นไปเฉย
ดึงไม่ได้ เฮ้ยได้เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เออ
เป็นไงล่ะ
แล้วเรา อ้าว
อ้าว โอ้โฮไอ้ควายเอ๊ย ก็แค่เนี้ยไอ้เหี้ย <laughs>
อะไรวะเนี่ย เลเซอร์ จัดดิ มันสมอง อีก
อ๋อ
มึงแกล้งอ๋อใช่ไหม อุ๊ย
ก็เอามึงโอ้โฮเล่นเป็นเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ชุบชุบชุบ โอ้ย เฮ้ยกูลืมมึงต้องช่วยกูเดี๋ยวนี้ว่า
รีบไงไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้ เอ้า
<chuckles> โดนได้ไงอะ
มันโดนหลัง ชุบกูดิ
<chuckles>
ยากอย่างวะ ดึงไปดิ
แบบ <unintelligible>
ดึงไปดิ
มึงก็ตายตั้งแต่แรกก็จบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นมันหลุด
มึงก็มาอ๋อๆมันหลุดเหรอ ไป เออ
อะไร ที่ใส่ด้วยนะ ใส่ก่อนดิ
เอาตัวเล็กดิไอ้เหี้ยมันมาได้แค่เนี้ย
มันถึง
เออไม่ตายไอ้เหี้ย
เก็บเต็มเลยอะไรไม่ตาย
ตายยับเลย L กูโหลดเสร็จแล้ว
ต่ออีกหน่อยดิ เอาสัก2 ทุ่มเลย2 ทุ่มเลยว่าทุ่มเดียวปิด50ดีกว่า
<chuckles> เฮ้ยเต็มว่ะ
แต่ไม่ได้เก็บหมดอยู่แล้ว กล่องเป็นอะไรที่ก็เยี่ยมยอด
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ยกเหรอ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักไอ้เหี้ยแม่งบัก
กูเสร็จก่อนกูเสร็จก่อน
มันบักไอ้เหี้ยมึงเห็นไหม มันบักไอ้ปลา
ไม่มี
บักไอ้เหี้ย
เอ้าเป็นไรอะ
กล่องมันกูเดินไม่ได้อะกล่องก็โยนไม่ได้
รีดิ
เอา ได้ละ แม่งบักไอ้เหี้ยต้องกดดูดกูกดดูดแล้วมันหายไปอะ
ไม่จบ
เฮ้ยเกมโง่แม่งบักไอ้สัส ไม่งั้นกูชนะมึงแล้ว
ตาม
อุ้ย
ไปละ เอ๊ะไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ตัวเล็กเหรอวะ
ให้กด S แล้ว E ไปเยอะใกล้ๆ S ค้างอ่ะ
อ๋อ กูนึกว่าแบบ ขึ้นไปยืนก่อนแล้วค่อยลง
ชัดเลยชัดเลย
ต่อให้ก่อน <laughs> เป็นเปล่า
อะไรวะ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
เปล่า พูดถึงใคร
อ้าวทำไมมึงนิ่งอ่ะ
เอ้า เอ้ากูก็ จบด่านเลยเอ้าค้างเหรอ
มึงเข้ามาแล้วเหรอ กูเห็นมึงยืนยืนนิ่งนิ่งๆอยู่
อ้าวกูถือกล่องแล้วกูเดินเข้าแน่เลยกดรีได้ป่าวะ